บนยอดเขาคอโควาโด ในเมือง riodejaneiro มีรูปปั้นขนาดมหึมา กางแขนออกกว้างกว่า ยี่สิบแปด เมตร และสูงถึง สามสิบแปด เมตร ที่เรารู้จักกันในชื่อ พระเยซูผู้ไถ่บาป รูปปั้นนี้ถูกสร้างขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด และใช้เวลานานกว่า เก้า ปี ไม่ใช่แค่สัญลักษณ์ของศาสนาคริสต์แต่เป็นสัญลักษณ์ของการโอบกอดชาว brasil ทั้งชาติ วัสดุหลักก็คือคอนกรีตเสริมเหล็กหุ้มด้วยหินสบู่ ซึ่งทนแดด ทนฝน และทนแรงลมที่พัดกระหน่ำบนยอดเขามานานนับสิบปี ตอนสร้างเนี่ยวิศวกรต้องคิดอย่างละเอียด เพราะเสี่ยงต่อพายุ ฟ้าผ่า และก็แรงสั่นสะเทือน มีข้อมูลบอกว่าทุกปี รูปปั้นนี้จะถูกฟ้าผ่าปีละหลายครั้ง แต่ชาวเมืองก็ยังซ่อมแซมและดูแลเหมือนหัวใจของตัวเอง เมื่อมองจากด้านล่างจะเห็นพระเยซูกางแขนเหมือนโอบกอดทั้งเมืองเอาไว้ เป็นภาพที่สวยงามและสงบ แต่ก็ทรงพลังจนรู้สึกว่าเราถูกปกป้อง ทุกปีนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกต่างเดินทางมา เพื่ออยากรับอ้อมกอดนี้สักครั้ง ถ้าคุณมีโอกาสไปยืนตรงนั้นคุณจะขอพรอะไร คอมเมนต์บอกเราหน่อยนะครับ แล้วก็กดไลค์ถ้าคุณชอบคลิปนี้ และถ้าใครกำลังมองหาทัวร์ต่างประเทศคุณภาพดีเนี่ยและอยากเดินทางไปสัมผัสด้วยตัวเอง ติดต่อเราได้ที่บ้านฮอลิเดย์ทราเวลได้เลยครับ